สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับสีม่วงสีม่วงนะครับฮานอย vip นะครับจะมีให้ชมทุกๆวันแล้วก็ออกทุกๆวันด้วยนะครับออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็มาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับส่วนท่านใดที่กดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์ด้วยก็ได้นะครับสติ๊กเกอร์อะไรก็ได้ส่งไปแล้วจะอาจารย์จะตอบกลับแล้วมันจะเป็นการรู้จักกันเชื่อมต่อกันนะครับทางอินเทอร์เน็ตนะครับประมาณนี้นะขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านดวงดีมีโชคนะเฮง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 ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับถ้ามีทรัพย์ถ้ามีโชคถ้ามีสุขนะครับตามนั้นเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับมาแล้วก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ เด่นนะครับเด่นนะเอ่อเด่นนะครับ เมื่อวานนี้เข้านะออกห้าหกสี่ ห้าศูนย์อืม ให้สองสามสี่มันไปเน้นที่สองกับสามมันมาสี่เลยนะครับสี่หกนะครับอืมสี่หกนะครับ ส่วนตัววินนี่มาไหม ตัววินไม่มามาศูนย์ตัวเดียวออกห้าศูนย์ล่างนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างกันแล้วกันนะครับที่สำคัญก็คือขอให้มาตัวที่เราเน้นประมาณเนี้ยอืมมาตัวรองอยู่เรื่อยเลย ระวังตัวรองด้วยนะครับอืมตัวรองนะ เด่นนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับอืม อ่า ศูนย์หนึ่งสองเน้นที่ศูนย์นะครับอืมเน้นที่เลขคู่นะหนึ่งนะครับสองนะครับอืมตามนี้นะครับ ศูนย์หนึ่งสองคู่กับอืม หกเจ็ดแปดเก้านะครับหกเจ็ดแปดเก้านะ ห้าก่อนก็ได้นะครับเอาห้าก่อนนะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับอ่าครับ ศูนย์อะไรทางนี้ศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับส่วนใครชอบศูนย์เก้าก็จัดไปนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับใครชอบหนึ่งเก้าก็จัดไปนะครับ ส่วนสองก็สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับใครชอบสองเก้าก็จัดไปนะครับตัวรองคือสองนะครับอืมประมาณนี้นะครับส่วนตัววินนะครับตัววินนะ ตัววินก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะครับอืมตามนี้นะครับ อ่าครับตามนี้เลย เน้นคราวนี้มาดูที่ตัวเน้นนะครับศูนย์หนึ่งสองขอเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งส่วนสองเป็นตัวรองนะครับประมาณนี้ศูนย์หนึ่งสองคู่กับห้าหกเจ็ดแปดเก้าขอเรียกที่ห้าหกเจ็ดแปดนะส่วนเก้าใครชอบเขาจัดไปนะครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ ส่วนสองครับสองห้าห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองนะครับส่วนชุดฟินนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งนะครับตามนี้นะครับอืม ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ามาเน้นค่ะเนี่ยเน้นที่ลูดกับวิ่งนะครับอ่าลูดลูดกับวิ่งนะครับ ศูนย์กับหนึ่งรองสองนะส่วนใครชอบเจาะก็ตามนี้นะครับเจาะนะครับชุดเจาะใครชอบวินก็ตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้ครับอืม ฟันธงนะครับฟันธงที่ศูนย์นะอืม รองหนึ่งนะครับอืม ส่วนตัวรองอีกตัวก็ขอเป็นที่สองนะอืม เมื่อวานนี้ตัวรองมานะอย่าลืมนะครับตัวรองนะครับตัวรองก็ชอบ ก็เสนอหน้าเหมือนกันนะตัวรองนะครับสองอย่างประมาณนี้นะครับครับเน้นที่รูดกับวิ่งนะ รูดกับวิ่งเป็นหลักนะครับเท่านั้นนะอ่าอย่างอื่นก็ไม่ค่อยจะอันนั้นเท่าไหร่ อืม ไม่ค่อยจะ แม่นเท่าไหร่ว่างั้นเถอะไอ้รูดกับวิ่งเนี่ยเด่นก็พอไปวัดไปวาไปโบสถ์ไปอะไรได้นะครับประมาณนี้นะครับอืม ตามนี้เลยนะครับ อ้าวคราวนี้จดเอาถ่ายภาพหน้าจอเอานะครับ ลงให้ครบทุกฮานอยแล้วนะ ฮานอยที่หนึ่ง ฮานอยเฉพาะกิจอ่าออกสี่โมงเย็นลงให้แล้ว ฮานอยที่สองฮานอยพิเศษออกห้าโมงเย็นลงให้แล้ว ฮานอยที่สามฮานอยปกติ ออกหกโมงเย็นลงให้แล้วฮานอยที่สี่คือฮานอยนี้ฮานอย vip ออกทุ่มครึ่งนะครับลงให้แล้วนะครับอ่าตามนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับจะหากันยากนะอ่าประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ดวงดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ